หก เทคนิคทำงานอยู่บ้าน ได้งานและมีความสุข สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิดชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ ถึงแม้ว่าพี่จะกลายเป็นคนว่างงานในช่วงนี้ แต่พี่ก็มีประสบการณ์ทำงาน work from home นะคะ ช่วงนี้โควิดเขย่าออฟฟิศต้องกลับมานั่งทำงานอยู่ที่บ้านกันเลย พี่มี หก เทคนิคสุดยอดเลยค่ะ ที่จะทำให้คุณทำงานได้อย่างดีและมีความสุข ข้อแรกค่ะ จัดออฟฟิศของเราให้เหมือนกับว่ามี mini office อยู่ที่บ้านเลือกมุมใดมุมหนึ่งที่เรานั่งสบายและไม่มีคนมารบกวนค่ะ นอกจากจะมีมุมพิเศษของการทำงานแล้ว เรายังต้องจัดเอกสารของใช้กระจุกกระจิกให้เป็นระเบียบอยู่ใกล้ไม้ใกล้มือ หยิบใช้สอยได้ไม่หงุดหงิดนะคะ ข้อสองค่ะ จัดเวลาการทำงานให้ชัดเจน ช่วงนี้ เก้าโมง ถึงบ่ายสามครึ่ง เป็นช่วงเวลาทำงาน แจ้งให้เพื่อนร่วมงานได้ทราบจะได้ติดต่อสื่อสารกันได้ คนที่บ้านก็ต้องรู้ เขาจะได้ไม่มารบกวนการทำงานของเรานะคะ ข้อสามค่ะ สื่อสารกับทีมงานอย่างต่อเนื่องนะคะ เราทำงานอยู่บ้าน หัวหน้าต้องรู้ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ทำงาน นอกจากนี้เราทำงานแล้วยังต้องประสานงานกับทีมด้วย เราก็ต้องบอกเขาเราทำถึงไหน อาจจะมี วิดีโอคอลประชุมกันแบบกลุ่ม แบบนี้ล่ะค่ะ งานมันถึงจะเดินค่ะ ข้อสี่ค่ะ เราต้องทดสอบพวกมือถือคอมพิวเตอร์ ดูแลพวกเครือข่ายให้เรียบร้อย ไม่ใช่มาถึงประชุมวิดีโอคอลแล้วมาตกม้าตาย ตอนที่ประชุมมืออาชีพเราต้องดูแลให้เรียบร้อยค่ะ ข้อห้า ฝึกนิสัยการทำงาน work from home เราทำงานเป็นเวลาก่อนทำงาน เราต้องดูแลตัวเองให้เรียบร้อย อาบน้ำแต่งตัวให้สดชื่น ไม่ก็ไม่ถึงกับเงียบขณะไปทำงาน แต่ก็ต้องพอดีพอดีอยู่บ้านให้สบายๆและดูดีค่ะ นอกจากนี้เราก็ต้องมีพักเบรกเดินไปไหนมาไหนอย่านั่งทำงานติดโต๊ะมันจะกลายเป็นออฟฟิศซินโดรมตอนอยู่บ้านค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ เรื่องอาหารการกินอยู่บ้านนะ ไม่ใช่นั่งทำงานไปกินไปเพลินค่ะ มาดูอีกทีน้ำหนักขึ้นไปหลายโล เพราะว่าเราทำงานอยู่บ้านก็สบายสบายทำไปกินไปแล้วก็ไม่ได้ไปออกกำลังกาย ไม่ได้ออกนอกบ้าน ไม่ได้ใช้เวลาในการเดินทาง ข้อนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ คืออย่าให้เราเนี่ยกลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่งจนเสื้อผ้าเนี่ยมันใส่ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ เสียชื่อ ยังไงพี่ก็ฝากหกเทคนิคนี้ไว้ด้วยนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะ แล้วอย่าลืมกลับมาชมคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย.